โย่สวัสดีผมเอสใช่ผมเอสเอง ใช่ <coughs> ที่ผมมาในวันนี้เพราะมีแผนที่จะจัดกิจกรรมเล็กๆกิจกรรมหนึ่ง นั่นก็คือ กิจกรรมยอดดาวน์โหลด map ครบ 100,000 โดยทางเราได้ตกลงกันแล้วว่าจะแบ่งกิจกรรมออกเป็น2กิจกรรม ได้แก่กิจกรรมวาดรูปและกิจกรรมประกวด Mini World โดยที่ผมจะมาเล่าถึงกฎและกติกาของกิจกรรมวาดรูปกันครับ แน่นอนว่าเมื่อเป็นกิจกรรมของผม สิ่งที่พวกคุณต้องวาดก็คือ skin Mini World ของผมนั่นเอง ใช่ มองอะไรล่ะ นี่แหละ skin Mini World ของผมเอง ไม่ว่าจะวาดเต็มตัวครึ่งตัวแต่งเสริมเติมแต่งหรือว่าวาดผมมีกล้ามหรือว่าวาดผมมากับเพื่อนอีกขโยงหนึ่งก็วาดได้แต่จำเป็นต้องมี skin ผมอยู่ในนั้น เพราะถ้าภาพไหนไม่มี skin ผมอยู่ในนั้นจะถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งทันที ซึ่งผมมั่นใจว่าคุณคงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแน่ ดังนั้นระวังด้วยนะครับสำหรับรางวัลจะถูกมอบให้กับ 3 อันดับภาพที่ผมชอบมากที่สุด โดยอันดับที่ 1 จะได้รับเงินรางวัลจำนวน 250 บาท อันดับที่ 2 150 บาท และอันดับที่ 3 100 บาท โดยกิจกรรมนี้มีผลถึงวันที่ 20 มีนาคมนี้เท่านั้น ถ้าเป็นหลังจากนั้นเราจะไม่รับแล้วนะ สำหรับกฎหรือรายละเอียดอื่นๆ สามารถหาอ่านได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือว่าที่ Discord บาร์โดจินเฟอรี่นะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟังกิจกรรมนี้จนจบนะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณครับ บาย